ผมจะให้ท่านดูหน้าหนังสือพิมพ์ ของไทยกับของฝรั่ง ในเรื่อง เดียวกันก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องการเมืองของไทยกับ ในขณะที่หนังสือพิมพ์ไทยลงว่ายังไงนะครับ ก็แน่นอนวันนี้ท่านก็จะรู้ว่าหนังสือพิมพ์ไทยก็ส่วนใหญ่ก็ลงข่าวเรื่องโพลว่าคนนั้น พรรคนี้จะได้ที่หนึ่งพิธาจะนำมาที่หนึ่งเป็นนายก แล้วก็ดูข่าวทีวีต่างๆท่านก็จะเห็นว่า มีการโฆษณา แอบแฝงนะนี่เป็นความลับ ผมไม่บอกว่าทีวีช่องไหนแล้วครับมันเป็นโอกาสทองของเขาแล้ว ปรากฏว่ามีการโฆษณาผลงานประยุทธ์โอ้โห ทีวีที่ไหนจะไปถ่ายทำนะครับเขาทำมาให้เรียบร้อย จ้างเปิด ทีวีก็เอาไปแฝงสิ ไปแฝงทำนองว่ารายงานข่าวไม่ว่ากัน แต่ว่าวันนี้ข่าวต่างประเทศเนี่ยเราจะจับอารมณ์ซิว่าเขาคิดยังไง เขามองอย่างไงตกลงใครชนะเขาจะฟันธงหรือไม่ฟันธง มาดูข่าวประจำ ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์สักหน่อยครับ บังเอิญผมจับเอาข่าวเมื่อวานนี้มาเพราะว่า เป็นข่าวที่ฮือฮาในโลก ร10ไปงาน ราชาภิเษกที่อังกฤษนะครับ ทุกฉบับลงเกือบหมดครับไทยรัฐ ลงภาพครึ่งหน้าเลย ก็ดีครับเพราะอะไรเพราะร10ไปอังกฤษนี่ไม่มีใครเขาลงข่าวท่านนะเพราะว่า สำหรับประเทศไทยนี่เล็กมากในบรรดา29ราชวงศ์ที่ไปประชันกันอยู่ที่อังกฤษนี่ไทยเล็กมาก ก็ดีครับ ลงข่าว ไทยรัฐลงเดลินิวลงขึ้นพาดหัวหมด ก็อย่างว่าละมติชน ก็เป็นการโฆษณากษัตริย์ไทยได้ออกงานต่างประเทศคุณนุ้ยก็คงจะชอบใจ แนวหน้าเนี่ยลงเหมือนกัน แต่ว่าในข่าวทั้งหมดนี้ ไม่มีใครลงข่าว ประชาชนที่อังกฤษประท้วงกษัตริย์เลยครับนี่ ไม่มีใครลงข่าว เรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมไม่ใส่มงกุฎมีเพชรโคอีนูอย่างที่ผมรายงานท่านไปแล้ว แต่เฉพาะไทยโพสต์นี่พิเศษ พิเศษยังไงครับ แม่โหนเจ้าเต็มๆครับต้องครึ่งหน้า ไทยโพสต์เขาอย่างว่าแหละครับโหรเจ้าเต็มๆพวกโหรเจ้าหากินต้องระวังหน่อยนะตอนนี้พระคมกำลังจะเป็นหลักฐานรายใหม่ จาก หมอหยองนะครับ ไทยโพสต์ภาพ ใส่ภาพครึ่งหน้าเลย แม่รอ10กับราชินีแต่สิ่งสำคัญดันไปเขียนบอกเผยเหตุปฏิวัติ ไอ้ยุทธกำลังจะแก้ตัว นะครับว่าไอ้ที่มันปฏิวัติเนี่ย มันมีเหตุจำเป็น แต่คุณมาพาดหัวเอาใกล้ๆกับรัชกาลที่10นี่ผมว่าไม่ค่อยสนุกนะ เพราะคนไม่รู้ว่าเอ๊ะเผยเหตุปฏิวัตินี่มันเกี่ยวโยงกับวังหรือเปล่า แล้วตัวมันใหญ่มากครับเอามาใกล้กันอย่างนี้ไม่ได้ เอาละครับให้ดูข่าวให้จบไปก่อน ที่ชอบก็คือหนังสือพิมพ์สยามรัฐรายสัปดาห์ปกติผมไม่ค่อยอ้างอิงอะไรอะ สำหรับฉบับนี้เพราะฉบับนี้เขาเอียงประยุทธ์เต็มที่เพราะคุณชัดนี่เขา ลงเจ้าของหนังสือพิมพ์เขาลงทีมประยุทธ์แล้ว แต่ว่าที่เขาลงหน้าหนึ่งบอกเลือกตั้ง เสร็จแต่ไม่จบไอ้นี่ใช่ครับ <laughs> ผมพูดกับท่านมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นวันที่14นี้ ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย อย่าเพิ่งไปวาดหวังว่ามันจะจบเรียบร้อยแล้วก็เป็นประชาธิปไตยไม่มีครับ แต่ว่าเราต้องชนะเผด็จการด้วยยุทธวิธี แยกกันเดินร่วมกันตียุทธวิธีหลากหลายเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือปิดฝาโลงเผด็จการ และปิดเงื่อนไข ไม่ให้อำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซง ห้ามคงห้ามไม่ได้แล้วครับแต่เข้ามาแน่ ดังนั้นวันนี้ข่าวที่ท่านเห็นในประเทศไทย เรื่อง งานราชาภิเษกอังกฤษผมก็ให้ข่าวท่านไปดูแล้วว่า ข่าวที่ขาดหายไปนั่นคือการประท้วง กษัตริย์ในอังกฤษด้วยวัฒนธรรมเสรีภาพของเขา แต่ข่าวเรื่องของใครจะเป็นนายก พรรคไหนจะชนะ ผมว่าเราต้องดูข่าวต่างประเทศหน่อย แล้วสิ่งที่ต่างประเทศดูเนี่ย เขาไม่มีกสทช.มาควบคุม เขาไม่มีกกต.คอยมายุบพรรค เขาก็ลงตามอารมณ์ ลงตามข้อเท็จจริง ที่เป็นจริง แต่ในประเทศไทยเกรงใจกันไปเกรงใจกันมาลงไม่ได้ คือเรื่องของ ทักษิณชินวัตร ปรากฏว่าข่าวต่างประเทศทั้งหมดนี้มองการเลือกตั้งครั้งนี้โฟกัสอยู่ที่ทักษิณครับ แต่ในประเทศไทยนั้นหนังสือพิมพ์ก็ไม่กล้าลง แล้วก็ถ้าลงไปเดี๋ยวมันก็จะหาเรื่องมายุบพรรคเขาอีกหาว่าครอบครองอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะถ้าคุณจะบอกว่าทักษิณ เป็นบุคคลภายนอกครอบงำพรรค อ้าว แล้ว คุณธนาธรนะ คนภายนอกเหมือนกัน อ้าวแล้วไอ้ยุทธนั่นแหละต้องถูกเล่นงานก่อนเลยไอ้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยไอ้ยุทธมันไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ตอนที่มันเป็นรัฐบาลเนี่ย มันสั่งควบคุมหมดเลยครับเป็นนายกแต่มันไม่ได้เป็นสมาชิกนะ เห็นไหมครับ ไอ้เรื่องความใช้กฎหมายแบบยอยักษ์หายนี่มันทำให้ปัญหาการมองปัญหาการวิเคราะห์สถานการณ์นี่มันลำบากเหมือนกัน ผมให้ท่านดูข่าวแรกเลย เป็นข่าวที่ ให้ดูแต่ผมอ่านไม่ออกนะ ข่าวหนังสือพิมพ์จีนที่ไต้หวันครับ ลงรูปอุ๊งอิ๊งใหญ่เลย ผมสอบถามเขาแล้วเขา ออกก็เป็นข่าวทำนองว่า สุภาพสตรี ที่โดดเด่นนะ ที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าผม รายงานข่าวไปแล้วมีข่าวหน้าหนึ่งของต่างประเทศ ที่ ไม่ค่อยได้พูดถึง พิธา อย่าว่ากันนะ ผมค้นเข้าไปเหมือนกันครับ ใช้ทั้ง แพทองธาร ใช้ทั้งธนาธรมันออกมาได้เท่านี้ครับ เอามาดูหนังสือพิมพ์ State Time หนังสือพิมพ์ State Time <coughs> เป็นหนังสือพิมพ์สิงคโปร์ครับสำนักข่าวสิงคโปร์ หนังสือพิมพ์ State Time บอกว่าลูกสาวทักษิณ <coughs> แพทองธาร นำห่างประยุทธ์ในการสำรวจของโพลครั้งใหม่ว่าใครควรเป็นนายก คือต่างประเทศเนี่ยเขาจะโฟกัสมาที่ทักษิณ มาที่เงา ก็คือ อุ๊งอิ๊ง แล้วก็จับคู่กับประยุทธ์ อันนี้ เพื่อนก้าวไกลไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในประเทศไทยวิกฤตยาวนานมานะครับสเตทไทยก็จับประเด็นนี้ ต่อไปครับมานิลาไทม์ ของฟิลิปปินส์ครับ แม่อุ๊งอิ๊งใส่เสื้อแดงเลย ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวมีข่าวพิธาเหมือนกัน ลูกสาวทักษิณยืนยันจะลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้เป็นข่าวประมาณเดือนหนึ่งมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะมาข่าวใกล้ๆไล่มาเรื่อยๆมะนิลาไทม์เนี่ยของฟิลิปปินส์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าบองบอง ที่ชนะประธานาธิบดีซึ่ง เป็นปัญหาทางประวัติศาสตร์คือลูกของ มาโกสนะครับ ความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ แล้วมันมีลักษณะคล้ายๆกันไม่เหมือนกันทีเดียว นะครับ มาดูนิเคอีเอเชียครับ นิเคอีเอเชียนี่ลงคู่ประกบเลยประยุทธ์กับอุ๊งอิ๊งและเศรษฐานะครับ นิเคอีเอเชียลูกสาวทักษิณยืนยันจะลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแข่งกับประยุทธ์ CNN พ่อของเธอถูกรัฐประหาร นี่เขาพาดหัวอย่างนี้เลยนะ A coup us her father พ่อของเธอถูกรัฐประหาร ตอนนี้เธอกำลังท้าทายทหาร ในการเลือกตั้งใหญ่ประเทศไทย มาดู South China Morning ของฮ่องกง นี่ครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้นะข่าวต่างประเทศนี่ตั้งใจแต่เอาแต่เสื้อใส่เสื้อแดงทั้งนั้นนะ แพทองธารลูกสาวทักษิณพร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม กองทัพและคนรุ่นใหม่คือความท้าทายหลัก ข่าวเมื่อ2 วันอีกอันหนึ่งครับของ AP เอาละ จริงๆแล้วข่าวต่างประเทศเขาเก็บข้อมูล เหมือนกับที่เราเห็นข่าวในประเทศไทยนี่แหละ แต่เขามองจากทัศนะ เสรี ที่ไม่ได้ถูกกกต.ควบคุมกสทช.ควบคุมมองจากประวัติศาสตร์แล้วเขาก็ไม่ได้ที่สำคัญคือไม่ได้ take side ฝ่ายใด ไม่ได้ take side ฝ่ายใดเขาจึงมองอย่างเนื้อเนื้อ วันนี้ผมที่เอามาให้ท่านดูเนี่ยเพื่อให้เราเห็นเนื้อจริงๆครับไม่มี bias อคติเชียร์เพื่อไทยเชียร์ก้าวไกลเชียร์ไอ้รวมไทยเชียร์ไอ้ตู่ไม่ต้องแล้วครับ วันนี้เขามองแล้วว่าไอ้ตู่หลอยแล้ว AP เมื่อ2 วันที่แล้วครับ ชัดเจนดีครับ ลูกสาวของนายกไทย ที่ถูกรัฐประหารขับออกจากตำแหน่ง จะชนะ เขาบอกเขาว่าจะชนะ ในตำแหน่งเดิมของพ่อเขา นี่คือ AP ครับ แล้วก็ ABC ลูกสาวของนายกไทยที่ถูกขับไล่ออกจากตำแหน่ง อาจจะชนะในตำแหน่งเดิมของเขา พาดหัวคล้ายๆกัน อันนี้เป็นสำนักข่าวเล็กๆก็จับประเด็นเหมือนกันเราบางทีอาจจะไม่รู้จักนะครับอย่าง AP เนี่ยรู้จัก จีเซโร่ ผมพยายามจะค้นมาให้มากที่สุดเพื่อให้เห็น ทิศทางอารมณ์ของ สำนักข่าวต่างประเทศที่เขามองเข้ามาในประเทศไทย เงาของทักษิณ กำลังมาแรงเขาใช้คำว่าเงาเลยนะ เงาของทักษิณกำลังมาแรงในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง พอท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านพอเข้าใจแล้วนะ ว่า นี่คือ ปัญหาที่สำนักข่าวต่างประเทศเขาจับตาดูคือวิกฤตของประเทศไทยในช่วงระยะเวลาเกือบ2 ทศวรรษ เกือบ20 ปี ที่มันเป็นปัญหามาแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าประเทศไทยจะออกจากวิกฤตได้ไหมนั่นก็หมายความว่าจะปิดฝาโลงไอ้เผด็จการไอ้สามปทรราชนี่ได้หรือเปล่าก็คือต้องสู้กับทหาร แล้ววันนี้ทหารมันก็แสดงบทบาทชัดเจน นะครับ มันเปิดเพลงหนักแผ่นดินไล่เลย นะแล้วก็มีการประสานงาน กันเพื่อที่จะ ใส่ไข่โจมตี พรรคก้าวไกลเขา เรื่องคอมมิวนิสต์ ดังนั้นวันนี้มันจึงเป็นศึกใหญ่จริงๆครับพี่น้องครับ มาดูนิเคอีเอเชีย เขาพูดถึง พิธาบ้างนะครับ อันนี้ ต้องขอประทานโทษจริงๆนะ Move forward leader ผู้นำก้าวไกลพิธา เขาใช้คำว่า wow wow V O W wow ฝรั่งมันใช้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมไปแปลแล้วว่าโวเดี๋ยวท่านจะโกรธกัน ดูจากข้อมูลจริงนะครับพาดหัว นิเคอีเอเชีย พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโว จะทำการเมืองที่ดีมาสู่ประเทศไทย แสดงว่า ญี่ปุ่นมันไม่ค่อยเชื่อมั้ง ว่ามันจะทำการเมืองที่ดีเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยเพราะพอจะทำดีปั๊บเดี๋ยวมันยึดอำนาจนี่ผมประเมินเองนะ <coughs> แต่นี่คือข่าวเด่นที่มีของพิธา ผมก็พยายามจะหาให้มากกว่านี้มันไม่มาครับ ก็แสดงว่าในต่างประเทศเนี่ยมันโฟกัสอยู่ที่ทักษิณ กับอุ๊งอิ๊งในฐานะเป็นลูกสาว ก็ไม่เป็นไรครับเราให้เรารู้บรรยากาศ Diplomat อันนี้ล่าสุดครับ เมื่อวันที่1พฤษภาคมนี้เองนะครับ Diplomat บอกว่าฝ่ายค้านไทยนำห่างในการสำรวจโพลก่อนเลือกตั้ง ที่สำคัญคือไม่มีเหมือนข่าวเราเนาะ พิธานำอุ๊งอิ๊ง พิธาพลิกเกมอะไรเงี้ย ที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ยอย่างว่าอารมณ์ของฝรั่งเขาไม่ได้ใกล้ชิดแบบเรา แล้วก็ นักข่าวไทยนี่ เขาจับอารมณ์อย่างนี้มันขายดี มันเป็นตลาด ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจเนาะนี่คือทิศทางของ ข่าวแล้วก็เนื้อมันเป็นอย่างนี้ Economist เอา Economist อีกหน่อยครับ ก็ถือว่ารวมครับเวลาเขามองนี่เขามองรวมเลยครับ มองเพื่อไทยมองก้าวไกลรวมเลยนะ นี่ครับ The Economist เขามองว่า The opposition ฝ่ายค้านเหมือนจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งของไทย คือกระแสว่าฝ่ายค้านนี่จะชนะ แต่เขาก็ไม่ฟันธง 100% นะครับ อัลจาซีรา ถึงเวลาสำหรับเส้นทางใหม่ ที่คนไทยมองสู่การเปลี่ยนแปลง ขณะที่การเลือกตั้งจะมาถึงแล้ว ทิศทางส่วนใหญ่มองว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ นะครับ ส่วนอายุธจะดิ้นด้วย รัฐธรรมนูญขี้โกง เอาไอ้วิษณุ <coughs> ผมเรียกว่าโยนหินถามทางก็คือโยนวิษณุถามทางไอ้วิษณุก็บอกไม่เป็นไรครับ รัฐบาล จากพรรคเสียงข้างน้อยก็ตั้งได้พอตั้งได้แล้วเดี๋ยวมันมาเองครับเสียงเดี๋ยวมากเองมันก็กะโกงกันเลย ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาดูภาคมวลชน <coughs> มวลชนวันนี้เนี่ยได้มีส่วนร่วม ในการเลือกตั้งมาก หนึ่ง เพราะว่าเทคโนโลยีของข่าวสารเนี่ยมวลชนสามารถเข้าถึงได้ ใช้ได้จะเป็น TikTok จะเป็น Line จะเป็น Facebook เป็น Twitter เขาก็ทำกราฟิกขึ้นมา เว้ยผมเห็นว่าเข้าท่าดีครับ เขาบอกเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ก่อนที่จะเลือกตั้ง แต่เขาพาดหัวมาก็บอกปล้นมาโกงมา ปล้นมาโกงแล้วโกงอยู่และจะโกงต่อไป และที่สำคัญคือเขาได้บอกเนื้อแท้ประยุทธ์ชนิดที่ประยุทธ์ปฏิเสธไม่ได้ วันนี้ประยุทธ์ก็เอาลิ้นตวัดถึงใบหูว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้จากลุงก็จะมาเป็นพี่นะครับ พูดจาหวานหวาน ก็แล้วแต่คุณ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เขาบอกว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ประยุทธ์มันทำอะไรบ้าง แต่ก่อนจะถึงตรงนี้ผมอยากให้ท่านเห็นภาพนี้ก่อนดีกว่า วันนี้ประยุทธ์เนี่ยมันพูดหวานกับประชาชน เวลาจะไปขอเสียง ก็ทำทุกวิถีทาง คนก็ช่างประชาชนนี่ก็ช่างสังเกต ช่างนำมาเปรียบเทียบเอาเรื่องน้ำกับน้ำมาอธิบายคนละมุมกัน ประยุทธ์บอกว่า ตั้งแต่ เป็นหนุ่มขึ้นมานี่ไม่ได้เล่นสงกรานต์มา50 ปีแล้วที่มันไปเล่นที่ ถนนข้าวสารน่ะ มีคนทำภาพประกอบภาพบนเป็นภาพที่ประยุทธ์ไปเล่นสงกรานต์กับประชาชน ใช้น้ำฉีด ส่วนภาพล่างเป็นภาพ ประชาชนถูกน้ำฉีด <laughs> แล้วบรรยายบอกว่าตอนไปขอเสียงประชาชน กับตอนประชาชน ไปขอให้ฟังเสียง ไอ้ตอนไปขอเสียงประชาชนเนี่ยไปฉีดน้ำเล่นกับเขา แต่พอไอ้ตอนที่ประชาชนไปขอให้ฟังเสียงหน่อยเนี่ย มันเอาตำรวจทหารมาลุยเลยครับฉีดน้ำเต็มที่ แล้วก็เรื่องจริงครับทุกครั้งเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นแล้วนะครับว่า ประชาธิปไตยเนี่ย ข้อดีที่สำคัญก็คือ มันเป็นเวทีเปิดที่จะสื่อสารประจานความชั่วของเผด็จการ แล้วยิ่งเทคโนโลยีมันก้าวหน้ามันประจานมันถ่ายทอดกันง่าย ไอ้ยุทธเถียงไม่ได้ครับ วันที่มึงจะขอเสียงมึงไปฉีดน้ำเล่นกับประชาชน แต่วันที่ประชาชนเขาจะไปขอให้มึงฟังเสียงมึงเอารถดับเพลิงฉีดใส่น้ำยาฉีดเขา เอาทหารตำรวจไล่ตีไล่ฟาดกัน แล้วก็มาถึงที่เขาทำ เก็บสถิติว่า มึง ปากพล่อยขนาดไหน มึงไม่รับผิดชอบต่อความเดือดร้อนของประชาชนเลย มีปัญหามึงก็ปัสสาวะภาษา สำนวนไทยก็เรียกว่าปัสสาวะให้พ้นบ้าน ท่านอาจจะนึกไม่ออกแล้วนะปัสสาวะให้พ้นบ้านนี่เป็นยังไง คนบ้านนอกเนี่ยครับ เวลาน้ำมันมา เวลาฤดูน้ำมาเนี่ยกอสวะมันจะลอยมาแล้วมาติดที่หน้าบ้านก็ปัดไปปัดไปสำนวนอย่างนี้เขาบอก ไอ้ยุทธเนี่ยมันพูดเหมือนอย่างเงี้ย เมื่อวันที่15กันยายนแก้ยางราคาตกเอ้าผมขึ้นโพสต์ให้ดูนะสนุกสนุกครับอันนี้ แก้ยางราคาตกมันก็บอกว่าให้ไปขายดาวอังคาร ไม่ผิดนะครับถูกต้อง วันที่18มีนา58มะนาวแพงมันก็บอกให้ปลูกกินเองสิ มึงไม่ต้องแก้เลยนะ นี่วันที่4กรกฎาคมปี58อาหารทะเลแพงมันก็บอกว่าก็ให้คนรวยเขากินไปสิมันแพงอ่ะเราจนจะไปกินทำไมล่ะ อย่างนี้เป็นนายกง่ายครับใครก็เป็นได้นี่ถ้ามันกลับมาอีกทีนึง ไม่รู้จะเอาอะไรตบปากมันดีนะเนี่ย8กรกฎาคมปี58ปลูกข้าวไม่ได้มันบอกให้ปลูกหมามุ้ยแทน5กันยา62น้ำท่วมนาข้าวมันบอกให้เลี้ยงปลาแทน คนเดือดร้อนบอกให้เลี้ยงปลาซะ วันที่26กันยาเกิดน้ำท่วม มันบอกว่าให้สวดมนต์ไล่พายุ แล้วก็ให้ปลูกบ้าน2ชั้นสิไปปลูกบ้านเตี้ยทำไมเล่า วันที่4พฤศจิกายน64ผักชีแพง ให้ปลูกในพื้นที่ทหารแทน วันที่16พฤศจิกา64รถบรรทุกหยุดวิ่ง ให้รถทหารวิ่งแทน แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่เกิดนะปากมันพูดไปพรวดพรวด จริงๆอีกสำนวนหนึ่งเนี่ย โดยลักษณะของประยุทธ์มันพูดด้วยนะ เขาว่าไอเนี่ย ภาษาไทยโบราณเขาเรียกเวลามันพูดเหมือนขี้สะบัดดาก <laughs> แพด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 ผมจะเลียนแบบมันนี่ก็ไม่เหมือน ณัฐวุฒินะณัฐวุฒิก็เลียนแบบได้ วันที่3ธันวา64ค่าทางด่วนแพงขึ้นราคามันก็บอก ให้คนรายได้น้อยวิ่งข้างล่างสิ วันที่17มกราหมูแพง มันก็บอกงดส่งออกเพาะพันธุ์หมูใหม่ วันที่7มีนา65น้ำมันแพงมันก็บอกขอให้ประชาชนประหยัดกันก็แล้วกัน มึงไม่ต้องประหยัดนะคนอื่นก็ต้องประหยัดมึงไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำมันเลยนี่ แถมยังได้เงินอีก22มิถุนา65แก๊สแพง มันก็แนะนำให้ไปใช้เตาอั้งโล่แทน <laughs> กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ข่าวประจำรายการก็เอาข่าวที่เรารู้เราเห็นมาสรุปอีกทีหนึ่งให้เราเห็นทิศทางการมองปัญหาทางการเมืองเปรียบเทียบระหว่างในประเทศกับต่างประเทศนี่ในโอกาสรายการรู้เขารู้เราครับเป็นเรื่องข่าวต่างประเทศ